เห็ดหนวด เห็ดหนวดฝรั่ง จะเอาไปหมกจักหน่อยกันพี่น้อง ล้างดีๆแล้วก็ลวกทิ่มจักน้ำนึงซะก่อนเฮาจังหมกพี่น้องแซ่บนี่ เห็ดหนวดฝรั่งจ้ะ สวยงาม ฟ้าคือออกงามแต่พี่น้องเก็บเอาก่อนนะ เพิ่นหาตัวออกเนาะ หนาวหนาวพี่น้องจ้ามาเด้อมาเก็บเห็ดหนวดนำกัน เอาไปตัดขาบ้านเอาพี่น้องหนาว พูดหน่อย ฟ้ามันออกอีกดินี่พี่น้อง อืดพี่น้องพี่น้องแต่อ่อนซ้อนเดี๋ยวมันหัวตะออก ปาดเก็บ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  เก็บตัดขาลงลูก อืม ไปนั่งตัดขาเอา หาก็ออกไหมพี่น้องจ้าน่ะ ก่อนเก็บก่อนกินศึกษาเบิ่งดีก่อนเด้อพี่น้องอืมได้แม่บอกอีกก่อน เพราะเห็ดหนวดเพิ่นมีอัน คู่แฝดคู่เหมือนนี่พี่น้องจ้า จึงตัดขาเอา หัวตะออกดินี่พี่น้องไม่ไหม้อยู่นี่ ไปกองไว้หันยังไปตัดขาเอา เห็ดหนวดมันมีหลายสายพันธุ์เด้อพี่น้องจ้า นี่หัวตะออกขาวๆอยู่ ลังก็ดีปาด เก็บเก็บเก็บจะไปรออะไร แก่แล้วมันก็บ่แซ่บเด้ ไปหมกพี่น้อง อืมเก็บเพิ่น พุ่นน่ะ อ่อนๆขาวๆอยู่เว้ยหุ่น อืม อืม เด้อพี่น้องมาเก็บเห็ดหนวดฝรั่งนำกัน ออกอีกรอบสองนี่นี่ รอบแรกเขาก็เก็บไปกินจังสองเที่ยแล้วพี่น้องมันนี่ อืมมันเพิ่งออกอีกนี่ อ่อนๆอยู่ไหม อืม อืม อืมเก็บหาเก็บเบิ่งมันได้ข้อหมกพี่น้อง อืม อืม มันได้พ่อหมก ไปลวกทิ่มน้ำร้อนทิ่มอันยุบลงก็ได้หน่อยนึงดอก แดดกำลังออก นะออกใหม่ๆอยู่เว้ยนี่ อืม อืมอืมกอนี่ อืม กอหนึ่ง อืม ก็สิล่มกล้องกันเลย <laughs> เห็นพี่น้องตัดขามันก่อนหนาวหนาวพี่น้องจ้า นี่ ว่าจะไปตัดบ้านได้บ่หลายดอกตัดออกอยู่นี่โลดเนาะ เอาไปต้มน้ำทิ่มจักน้ำหนึ่งสักก่อนเนาะพี่น้องแล้วเฮากัน เอามาหมกมาผัดมาเฮ็ดจังไดกินกันแล้วแต่เฮาสิมักเนาะพี่น้องจ้านี่ เฮาสิมาผัดต้มดอกต้มจืดก็ได้พี่น้องแซ่บเพิ่นเอิ้นเห็ดปะการังบ่ <laughs> มันมีหลายสายพันธุ์เด้อพี่น้องจ้าเห็ดอันนี้นะ มีหลายสายพันธุ์จ้ะ นะ บางสายพันธุ์ก็กินบ่ได้เด้อพี่น้องเป็นคู่แฝดกันจ้ะ ก่อนเก็บก่อนกินก็ศึกษาเบิ่งดีๆเด้อพี่น้องจ้ะอันนี้ยายเมฆเคยเก็บกินจ้ะป่านี่นะเก็บกินตลอดมาป่ายามใดก็เห็นก็เก็บไปเลยเก็บไปกิน มันสิคล้ายๆกับเห็ดอันหนวดบ้านเฮาพี่น้องจ้ะนี่กินเบิ่งเหรอ กินทุกปีละค่อยนะ <laughs> หอม หอมหอมพี่น้อง อากาศก็เย็นเย็นหนาว กินได้ก็เก็บโลดเนาะพี่น้องเนาะ รู้จักเอาไปเฮ็ดกินก็แซ่บคือเก่าล่ะทุกเฮ็ดก็เลยเนาะเฮ็ดเป็น เฮ็ดได้หลายเมนูพี่น้องนี่ ที่พ่อตะกี้เนาะอยู่อันประเทศไทยเอื้อยข่อยพาไปเก็บเอาเห็ดหนวดอยู่บ้านเฮาเนาะน้ำปลาไหลแม่พี่น้องจังซี่ล่ะคล้ายๆกันจังซี่ล่ะนี่ นี่ น้ำปลาไหลมันออกหลายหลายเอื้อยข่อยพาไปเก็บข่อยจำได้เนาะ คล้ายๆกันจังซี่ล่ะ โอ้ได้หลายเติบเด้อพี่น้องที่แรกว่านสิบ่ได้ ว่านสิบ่ได้หลายปานนี้ ดอกงามให้ งามคักงามแน่ อืมได้หลายเติบพี่น้องจ้ะ ได้หลายเติบได้หลายเติบจ้ะ เวลาเติบพี่น้องตัดเราได้ หมกน้อยนึงล่ะนี่ก็แบบ ยังไม่รู้ว่าสิเฮ็ดหยังกินเก็บเอาไปโลด <laughs> มาฮอดบ้านก็คิดพ้อดอกเมนูเนาะพี่น้องจ้ะ <laughs> นี่ได้หลายเติบจ้ะ นี่คือเห็ดหนวดเด้อจ้ะพี่น้องชนิดนี้กินได้จ้ะ อืม กินได้ชนิดนี้บ่เบื่อพี่น้องนี่ยายแม่เก็บกินประจำจ้ะนี่ชนิดนี้จ้ะ นี่ ตัดก็บ่เบิด ลวกน้ำ หมก หาเห็ดน้ำอื่นอีกพี่น้อง ว้ายมาปล่อยอีกแล้วโอ้ย งามแท้ อดบ่ได้แล้ว อืม อืม งามไหมพี่น้อง เก็บรถแล้วเนาะอืม อืมดอกเนาะ เห็ดอีหยังนี่เห็นน้ำบ่พี่น้อง โอ้ยนางหมอก ตาบางคนเน่าบ่ นี่ เน่า ซุ้มเก็บมาหนึ่งก็เน่าพี่น้องได้ถิ่มตั้งหลายดอกมันเน่า บ่เป็นตาเอายังวะ อืมไก่ย่ามพุ่นแล้วเนาะ อืม นี่ดิ เป็นยังไงคะนี่ เน่าบ่ เออคือสิเน่าเลยมึงส่งนี่เนาะมึงดู เน่าแล้วก็บ่อยากเอาเลยเนาะ เอออันนี้บ่เน่านี่เอาได้อยู่ อันนี้เน่า มือก็สั่นดอดๆอยู่พี่น้องหนาวโอ้ยเน่าได้ดอกเดียวนี่ ตื้มกันเป็นหนึ่ง มือสั่นหนาวดอดๆอยู่ <laughs> เด้อพี่น้องมาหาเก็บเห็ดหน้าหนาวนำกัน <laughs> หนาวอีหลีอีหลออืม อืม ล่ม อืมเห็ดอีหยังขนาดนั้น โอ้ นี่เห็ดม่วง อิหยังกัดคักกัดแน่เออปล่อยมันไปซะ เห็ดม่วงโอ้ยเห็ดอีหยัง อืม อืม คอยมานมานมานก็ได้เห็ดขลุบเหล่าเห็ดกระเทียม อืมหอมหอมนี่แหละพี่น้องชนิดนี่นะที่เขาว่านะอันสีน้ำตาลเข้มๆมันจะหอมนะนะ อืม ได้แล้ว หอมหอมพี่น้อง หาบ่อีกกันบ่มีบ่เอาไปอันตากแดดไว้แห้งยามเราก็แช่น้ำเราจั่งเอามา อันลวกหรือว่าเราสิเอามา ย่างไฟแล้วเราเอามาตำแจ่วเด้อพี่น้องแซ่บจ้ะ เห็ดกระเทียม ย่างมาตั้งไกลบ่พ้อหนาวจนมือสั่นดดๆ <laughs> เออ ข้อยนี่ก็บ้าคักอีหลีเด้อข้อยก็เลยเนาะพี่น้องอยู่บ่เซา อืม บ่อยู่บ่เซาขอให้ได้เข้าป่า อืม ดอกหนึ่ง มันก็มีออกตามฤดูกาลของเขาหั่นล่ะเห็ดก็ดีเนาะพี่น้องจ้ะ มื้อใดมื้อหมานมื้อบ่หมานเพราะว่าเห็ดมันก็สิ เบิดยามเห็ดอันนี้แล้ว ได้เก็บจั่งซี้มีเก็บจั่งซี้ก็ว่า ยังดีเนาะพี่น้องพอได้ไปแกงเป็น หนึ่งก็ยังดีอยู่ <laughs> ยังว่าหมานอยู่ดอกยังพอได้เก็บอยู่จ้ะ อืม อืม เห็ดล่มเฒ่าแล้วพุ่น ปล่อยเพิ่นไว้ อืม งามแท้ปุปุอยู่ อืม โอ้ยงามคัก อืม มันอ่อนอยู่พี่น้อง อืม ไปพาบ้านเอาค่ะมันเน่าก็เอาเอาทิ่มเนาะ นี่อ่อนๆอยู่นี่ ข่อยหนาวข่อยพาอยู่นี่บ่ได้พี่น้อง <laughs> ไปไปพามึงอยู่บ้านค่ะมันเน่าก็เอาทิ่มเนาะ อืมหนาว อืมแดดออกแล้วอุ่นแน่แล้วจักหน้อยแล้วพี่น้องจ้ะหาย่างเบิ่งนำกันจ้ะ อืม ฝนตกก็ เช้าตกแล้วก็แม่นแดดออกก็สิก็ไคอยู่เด้ <laughs> อืม มันก็มีบางเห็ดเนาะพี่น้องบาง บางชนิดออกก็ได้เห็ดเนาะ มันเห็ดอีหยังกันนี่ โอ้ยนางหมอกกันแล้วนี่อื้อ มันก็บ่คือดอกเพิ่นเน่าพี่น้อง อืมมันจะกลายยามเพิ่นเนาะอืมก็หมอก มันจักเน่าแล้วล่ะนี่ อืม งามแท้ อืม หนวด อ่อน ก่อนี่ ว่าสิว่าสิพอแล้วว่าซั่นเห็นงามก็เลยเก็บพี่น้อง เห็นน้ำบ่พี่น้องจ้าคุณนะ ขาวเต็มพานอยู่แก่แล้วบ่ได้นี่ โอ้ยเน่าแล้วพี่น้องเห็นบ่เน่าเบิด เอาเนาะเป็นจังไดนี่ โอ้ยก็เน่าโอ้ยเน่า มันก็สิเบิดหน้าเพิ่นละเนาะ <laughs> บ่เน่าก็อยู่บ่ได้แล้วเนาะพี่น้องจ้ะเบิดอายุขัย <laughs> คือคนเฮาแหละเนาะจ้ะ <laughs> อืม เห็ดเหลืองน่ะ ขาวๆเห็ดเหลืองอันนี้ มาหาเก็บเห็ดยามนี่ยามหน้าหนาวเลาะก็หิมะตกนี่เรียกบ่ได้ดอกพี่น้องจ้ะเพราะเห็ดเพิ่นอัน ก็เริ่มห่วยเบิดแล้วเนาะอืมเฮาหมานอีหลีแล้วเฮาจังสิพ้อขนาดนางพุ่นน่ะ นางหมอกเพิ่นยังสิเพิ่นยังสิ เน่าเบิดแล้วนี่นางหมอกนี่ เพิ่นเซาออกแล้วนี่เพิ่นเหลียนี่เน่า เพิ่นเฮ็ดหยังกินได้เฮาก็เก็บโลดล่ะพี่น้อง นี่ ก็เน่าเห็นบ่พี่น้องนั่นแต่เน่ามีแต่แนวเจาะเนาะ เลือกบ่ได้ดอกเก็บเห็ดยามนี้เพิ่นสิเบิดหน้าเพิ่นแล้วเบิดอีหลีอีหลอแล้วนี่ แต่เขาก็บ่อยู่บ่เซาพี่น้องข้อยมักเข้าป่าเนาะ พ้อเขาก็เก็บบ่พ้อเขาก็ย่างเล่นไปจั่งซี้ล่ะพี่น้องจ๋าอืม อืม มักเข้าป่าเข้าดงสิว่าจั่งใดแล้ว <laughs> อยู่บ่เป็น พ้อก็เก็บบ่พ้อก็บ่เป็นหยัง อันใบไม้ป่านี่เพิ่งจะเพิ่งกำลังโลนพี่น้องข้อยเพิ่งจะได้เข้ามาตะกี้รกรกเดะนี่ป่านี่ข้อยบ่ได้หมุนจักเที่ยมีแต่ย่างผ่าน บัดนี้ข้อยมาบัดนี้ใบไม้เพิ่นโลนเนาะข้อยเลยได้หมุนหาพี่น้องบัดนี้ นี่มาพ้อเห็ดหนวดเห็ดหยังจั่งซี้นะ พอได้เก็บไปหมกอยู่มื้อนี้ก็ได้พี่น้อง ป๊าด ลอดหิมะ <laughs> ลอดหิมะลอดหิมะ เน่าบ่ เก็บเอาไปไว้ตะนึ่ง อืม บ่มีแล้วเด้พี่น้อง อืม ตอนนี้เรียกบ่ได้แล้วว่าเห็ดมันเบิดแล้วพี่น้องจ๋าลอดหิมะเด้นี่ อืม ต้มนี่ดีแล้วก็ล้างนึ่งแล้วเนาะพี่น้องจิ้มแจ่วสดๆจั่งซี้ก็แซ่บอยู่เดะล่ะ นี่บ่เน่าดอกนี่ อืม ลอดหิมะ อืม เด้อพี่น้องเก็บเห็ดนำกันจ้ะ อืม บ่เอาเน่าแล้ว อุ้ย อืม อืม ดอกนึง เห็ดอีหยังก็บ่มีแล้วเด้เพราะว่ามันหน้าหนาวหน้าหิมะลงแล้วเนาะพี่น้อง เรียกบ่ได้เด้บาดนี้ อยากกินเห็ดสดๆ <laughs> บ่มีแล้วนอกจากอยู่ในตู้แช่พุ่นละบัดนี้ อันนี้มันสดอันนี้บ่ต้องแช่ ไปต้มดีๆแล้วก็นึ่งเลยพี่น้องนี่แซ่บ อืมอืม ไปล้างแล้วก็ต้มนึ่ง อืม ย่างหาอีก แดดกำลังสิออก แดดกำลังออกกำลัง อุ่นๆ เห็ดอีหยังนี่ อ้าพ่นขึ้นมา เห็ดหน้าแหล่พี่น้องดอกงามคักเนาะ ดอกสวยงามจังเลย เห็ดหน้าแหล่ยังออกอีกอยู่ หน้าแหล่หน้าหนาวพี่น้องงามคักงามแน่พุ่นนะ หาหมู่มันเติมอีก เห็ดอีหยังนี่ โอ้ยเห็ดลม เห็ดลมพี่น้อง กล้องก็เป็นจั่งซี้บัดทีนี้ เห็ดอีหยัง ม่วง ม่วง ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่เขามาเบิ่งช่อง Melly Happy พี่น้องจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยเด้อพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าจ้าพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อจ้า หนาวหนาวอัน ปากกะสิแข็งแล้วพี่น้องเว้าบ่ออก <laughs> ปากกะสิแข็งแล้ว <laughs> ปากแข็งคางแข็งแล้วมันหนาวคักจ้ะขอบคุณหลายๆพี่น้องที่เขามาเบิ่งช่อง Melly Happy พี่น้อง <laughs> ฝากกดติดตามด้วยเด้อจ้า <laughs> พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสวัสดีจ้า